ดวงตะเวนจะลับแสงหัวใจแดงๆเต้นอยู่ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่แห้งที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูกูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนปลายข้างบ้านต้องร้อนหู แสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่แห้งที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป่าข้างบ้านต้องร้อนหู
อย่าไปสนคำเว้าของคนคนเหล่านั้นต้นทุนชีวิตของคนเฮามันต่างกันอนาคตอีกยาวไกลอุปสรรคต้องฝ่าฟันถึงบ่แม่นในวันนี้ก็คงต้องมีในสักวัน มีไผที่จะเก่งในวันแรกที่ได้เกิดชีวิตนี้ต้องได้ลองต้องได้เห็นต้องได้เปิดมีเรื่องราวอีกหลากหลายมีทั้งชายมีทั้งเกิด
ความหมายบอกเข้าใจให้ไปเสิร์ชคนบอกเบิ่งคอยโตคอยเป็นสิ่งแปลกเรื่องราวที่ผ่านมาโชคชะตาว่าที่แท้กฎระเบียบกติกาเมื่อถึงเวลาก็ต้องแหกมันสิหนักยังหนักหนาเมื่อถึงเวลาก็ต้องแบกถ้าเจ็บป่วยให้กินยาและใช้เวลาเธอก็หายทุกทุกอย่างที่ได้มาเมื่อถึงเวลาก็สลายถึงจะรวยจนล้นฟ้าเมื่อถึงเวลาก็ต้องตาย
ใช้ชีวิตให้มีค่าและเจอจามีความหมาย เติบแสงหัวใจแดงๆเต้นอยู่
ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่แห้งที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูกูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนฟ้าข้างบ้านต้องร้อนหูดวงตะเวนจะลับแสงหัวใจแดงๆเต้นอยู่ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่แห้งที่จะสู้
ทุกสิ่งทุกอย่างมันโลกใบนี้ต้องมีนักเรียนและมีครูกูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป่าข้างบ้านของหลอน
บางคนก็บูลลี่ในสิ่งที่คอยกำลังทำนั่นมึงห้องเพลงหรือว่ามึงแรปหรือว่าตัวมึงกำลังลำบาง
คนก็ใส่คำเก่าของตัวคอยกันได้จำบางคนก็บอกมักแต่ตัวคอยก็ต้องทำ
อดีตเป็นจากไหนก็ให้มันผ่านไปก่อนตอนที่เฮียสันมอปลายมีแต่นอนแล้วก็นอนบ่ได้ฟังอธิบายเมื่อถึงเวลาก็พักผ่อนความรู้ค่อยบ่หลายแต่สามารถแต่งเป็นก่อน
Someone still don't like what they are doing now.
Out it outside, not it in of the town. One one of from five, anyone of from Lao. Someone of Thailand, listening song of the Lao.
ทุกคนต้องเคยผ่านคำดูถูกคนเว้าขวัญมีคนมักมีคนสม แล้วก็ต้องมีคนสั่ง สิ่งที่เฮาเคยผิดพลาด เก็บมาเป็นแห่งผลักดัน สิ่งที่เฮาควรดูแลก็คือพ่อแม่อยู่ทางหลังนั้นดวงตะเวนจะหลับแสงหัวใจยังแดงเต้นอยู่ ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม้แห้งที่จะสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ต้องมีนักเรียนต้องมีครูกูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป้าข้างบ้านต้องร้อนหู
Ball Prompan and P T ตาโป T ตัว T ตาโป.